สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลก ไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับ เราจะไปที่ฟุตบอลอังกฤษ เอฟ เอ คัพนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบสเปอร์สเปอร์ต่อครึ่งควบลูกนะ เจอกันมาหกเกมหลังล่าสุดสเปอร์ดีกว่านะชนะไปสามเชฟฟิลด์ชนะเกมเดียวนะสเปอร์เหนือกว่านะครับ มาดูฟอร์มของเชฟฟิลด์กันหน่อยสิบเกมหลังล่าสุด <coughs> อยู่ลีกแชมเปี้ยนชิพนะ ก็เท่ากับว่าสิบเกมหลังมีแพ้สองเกมต่อมิลวอลแล้วก็มิดเดิลสโบเสมอไปสองชนะไปหก โดยรวมเย่าเยือนช่วงหลังก็ถือว่าบวกไปหกเกมนะเสียสี่เกมเอง เชฟฟิลด์ในบ้านสิบเกมหลังล่าสุดที่มีแพ้สองเกมชนะไปแปดอัตราการบวกก็ดีฟอร์มก็ดีนะครับบวกไปแล้วเจ็ดเกมเสมอหนึ่งเสียไปสองเองเปอร์เซ็นต์การบวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ต้องมาเจอสเปอร์ช่วงนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ฟอร์มสเปอร์ล่าสุดนะสิบเกมมีชนะหกแพ้ไปสี่บวกไปห้าเสียไปห้า ห้าสิบ ห้าสิบไม่แย่นะฟอร์มดีอยู่ ส่วนสเปอร์สิบเกมหลังเกมเยือนนะครับชนะไปห้าเสมอหนึ่งแพ้ไปสี่เกมเยือนล่าสุดแพ้มิลานแล้วก็แพ้เลสเตอร์นะครับแต่โดยรวมแล้วสิบเกมหลังก็ยังบวกห้านะเสียไปห้า ห้าสิบ ห้าสิบสเปอร์ดูมาตรฐานทีมดีนะวันนี้อาจจะมีการ rotation บ้างแต่คิดว่าเก็บชัยได้ช่วงนี้แข่งทีแล้วเกิน สองสามวันแข่งทีแล้วนะใครบริหารเรื่องสภาพร่างกายไม่ดีมีล้ามีกรอบเหมือนกันนะครับราคาเปิดมาสเปอร์ต่อครึ่งลูก หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับลองได้ หนึ่งจุดเก้าสาม ถ้าต่อครึ่งลูก หนึ่งจุดเจ็ดหก แล้วก็ลองได้ สองจุดหนึ่ง สเปอร์ไม่น่าเชียร์นะผมคิดว่ามาตรฐานทีมดีกว่านะครึ่งลูกกับครึ่งลูกแบ่งละครึ่ง จัดได้นะครับจัดสเปอร์ได้เลยคิดว่า หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง น่าจะมีฮะส่วนคู่ที่สองฮะไปที่อิตาลีเซเรียบีนะกายาลี่เปิดบ้านพบเจนัวเจนัวอยู่อันดับสองบนตารางคะแนนนะครับส่วนกายาลี่อันดับแปดราคาเปิดมาเสมอเท่านั้นนะฮะ ฟอร์มหกเกมหลังคู่นี้เจอกันมาเจนัวชนะไปห้าไม่เคยแพ้กายาลี่เลยว่ะเจนัวไม่ฟอร์มดีกว่าเยอะเลยนะกายาลี่ไม่เคยชนะเจนัวหกเกมหลังล่าสุดนะ มาดูฟอร์มกายาลี่สิบเกมหลังกันหน่อยมีแพ้สองเสมอสามชนะไปห้าถือว่าฟอร์มใช้ได้นะครับแล้วก็อัตราการบวกนี่ดีเลยนะบวกไปเจ็ดเกมเสมอหนึ่งเสียไปสองเกมเองเปอร์เซ็นต์การบวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะนะ กายาลี่ในบ้านสิบเกมหลังแพ้เกมเดียวเองต่อเนี่ยเวเนเซียเนี่ยนะเวนิสเนี่ยนะเท่ากับว่าเก้าเกมหลังไม่แพ้ใครในบ้านนะครับเสมอไปสามชนะไปหกเกมโดยรวมในบ้านเสียเกมเดียวโดนหารสองเสมอหนึ่งแล้วก็บวกไปหกเกมโหว่าทำไมราคาแม่งมาเสมอนะ กายาลี่เล่นในบ้านดีมากช่วงนี้นะสิบเก้าเกมหลังไม่แพ้ใครนะ มาดูเจนัวกันหน่อยครับ สิบ เกมหลังล่าสุดมีแพ้ สอง เกมเสมอ สอง แล้วก็ชนะไป หก ฟอร์มดีอยู่นะเนี่ย แล้วก็ สิบ เกมหลังล่าสุดเนี่ยบวกไปถึง เจ็ด เกม เสมอ หนึ่ง เสียไป สอง อัตราการบวก เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะขึ้นใช้ได้เลยเจ้าเยือนถือว่าเสมอกัน สิบ เกมหลังเจนัวเกมเยือนมีเสมอ สอง แพ้ไป สี่ นะ ชนะ สี่ เกมเยือน drop ลงว่ะ แล้วก็บวกไป สี่ เกมเสมอ สอง เสียไป สี่ ห้าสิบ ห้าสิบ เกมเยือนเจนัวไม่ดีนะ วันนี้ดูแล้วถึงแม้เจนัวจะดูอันดับคะแนนดีกว่านิดหน่อยนะครับ แต่คิดว่ากายาลี่เล่นในบ้านดีมากนะ ใครต่อให้ลองดีกว่าไหมเอาไหมไปดูราคากันก่อน ราคาเปิดมาเจนัวเสมอ หนึ่งจุดแปดเก้า อยู่เจ้าบ้านกายาลี่ สองจุดศูนย์สาม ถ้าลองกายาลี่ปป หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง อยู่เจนัวได้ สองจุดสอง เลยว่ะ จะกินมุมหนึ่งหรือจะอยู่เจนัวเสมอดีวะ เจนัวเสมอก็น่าเล่นว่ะ เอาเป็นว่าผมกั้นใจอยู่เจนัวดีกว่า ยังมองว่า มาตรฐานทีมดีนะ ผลงานช่วงหลังเจอกันมาไม่เคยแพ้นะ มีโอกาสจบเสมอสูงนะครับ โอกาสชนะก็ถือว่าใกล้เคียงกัน เชียร์เจนัวแล้วกัน คิดว่ามีโอกาสเก็บชัยได้สูงกว่าครับ จัดเจนัวได้เลย ทีเด็ดสองคู่ที่ชอบตามกันมาได้โปรโมชั่นเยอะ ค่าคอมมิชชั่นก็มีแถมมีลิงก์และสามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสนใจคลิกกันมาได้นะครับ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีครับ